ครับผมก็สวัสดี <coughs> นะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ อ่าคลิปก่อนนะครับ ได้ลง เด่นบนไปให้แล้วเนาะ อ่าเด่นบนนะครับ เป็น เด่นบนสามตัว มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ อ่าเน้นไปที่ สิบกับหน่วยนะเน้นไปที่สิบกับหน่วย นะครับสถิติก็เดินยาวพอสมควรนะ เดินยาวพอสมควรนะครับนะมันยังบหลุดนะครับ ก็ได้ลงไปให้เป็นเรียบที่เรียบร้อยนะเป็นสูตรง่ายๆนะครับ มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งนะสูตรวิ่งนะครับ สูตรวิ่ง ก็คือนะครับ แสนคูณสามนะเอาหลักแสนคูณสาม แล้วก็บวกหน่วยล่างนะครับ ก็คือ นี่ สามคูณแปดนะครับสามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ได้เลขสี่ เอาสี่ไปบวกห้านะสี่บวกห้าตัวนี้นะครับ สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเลขเก้านะครับได้เลขเก้าผลออกก็คือเก้า ศูนย์สามนะเลขเก้านะครับ เข้า พอมันออกเก้าศูนย์สามนะครับ งวดต่อไป สามคูณหนึ่งเท่ากับเลขสามเอาสามไปบวกหน่วยล่างนะครับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองได้เลขสอง ผลออกที่สองเจ็ดสองนะ สองเจ็ดสอง นะครับ งวดต่อไป สามคูณหนึ่งคือเก้านะครับ สาม คูณหนึ่งเท่ากับเลขสาม สามบวกเก้าคือกันกับงวดนี้เลยเพราะว่า หนึ่งสองอ่าหนึ่งสามหนึ่งสองเนาะสามคูณหนึ่งเท่ากับเลขสาม สามไปบวกเก้าเท่ากับสิบสองได้เลขสอง ได้เลขสอง นะ อ่าสองมันออกแปดเจ็ดสอง เลขสอง ก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไป อ่าสามคูณสองเท่ากับเลขหก สามคูณสองเท่ากับเลขหกเอาหกไปบวกศูนย์ หกบวกศูนย์นะครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหกมันออกหกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้า อ่ะ งวดต่อไป สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เอาเจ็ดไปบวกหกนะครับ เจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหน่วยล่างนะครับเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้เลขสาม ได้เลขสามนะครับ สามผลออกห้าสามศูนย์นะเลขสาม อ่า อยู่ที่หลักสิบนะครับ สามอยู่ที่หลักสิบ งวดต่อไปนะครับงวดต่อไป อ่า สามคูณแสนนะครับสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่ง เท่ากับสาม ได้เลขสามเอาสามไปบวกสองนะครับสามไปบวกกับหน่วยล่างนะสามบวกสองเท่ากับเลขห้านะครับ สามบวกสองเท่ากับห้าออกสี่ห้าสาม เลขห้า มาที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปนะครับ สามคูณแสนนะครับ สามคูณแสนก็คือ สามคูณสองเท่ากับเลขหก นะ สามคูณสองเท่ากับหก เอาหกไปบวกหน่วยล่างนะครับหกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเท่ากับเลขเจ็ดนะครับผลออกเจ็ดแปดสอง เลขเจ็ด ไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับออกเจ็ดแปดสองเนาะ เจ็ดแปดสอง ต่อไปนะครับสาม คูณกับหลักสามคูณกับแสนนะครับ สามคูณสี่เท่ากับสิบสองได้เลขสอง เอาสองไปบวกเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างนะครับ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าออกสี่เจ็ดแปด หลุดนะครับงวดนี้หลุด งวดที่ผ่านมาวันหนึ่งอะล่ะมันได้เก้า มันออกสี่เจ็ดแปด เก้าดันไปแลนลงล่างนะวิ่งลงล่าง ก็เอามาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับว่างวดนี้นะครับอันนี้ เลขเก้าเด้อ เพราะว่ามันออกเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดเนาะเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด เก้า สามคูณเก้า สามเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเอาเจ็ดไปบวกหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปด คืองวดที่จะถึงนะแปดตัวนี้นะครับ มันสิมาบนหรือล่างแต่ส่วนมากนะมันคิดว่าสิมาบน นะครับเพราะว่า มันเพิ่งรุดไปล่างน่าจะกลับมาบนให้อีกนะครับเป็นตัวเดียวมันเป็นเลขตัวเดียวกับนารุ่นพอสมควรนะครับ ได้เลขแปดตัวเดียว แปด ตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวทีนี้ เดี๋ยว เขียนไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง อันนี้ เก็บไว้ดีอยู่เด้ <laughs> เลขบนนะครับเลขบนที่ว่าเด่น สิบหน่วยนี่หนึ่งสองสามนะครับเด่นหนึ่งสองสาม ทีนี้ สูตรตะกี้นะครับสูตรเมื่อกี้ที่ ว่ามันได้ตัวเดียวนะครับ มันก็คือ เลขแปดนะครับเลขแปดมันสิมาบ่งวดนี้นะครับเลขแปดเพราะฉะนั้นเราเอามาเขียนไว้ กับไอ้หนึ่งสองสามนี้ หรือว่าแปดสิบไปหลักร้อย อ่าอีกเด่นอีกตัวนะครับก็คือเลขแปด อ่ามันมาหลักสิบก็น่าจะเป็น แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม นะ หรือว่าเป็นหนึ่งแปดสองแปดสามแปดก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่า ก็ตามที่เห็นนั่นแหละถ้าเกิดว่าแปดมันขึ้นบนเราก็ได้เลขแค่บวกกี่ชุดนะครับ หรือว่ามันจะไปหลักร้อย ทีนี้มันมีนะครับมีอีกสูตรหนึ่งนะ จิบกาแฟหน่อยๆแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าสูตรนี้ผมว่าสิบ่เขียนให้นะ อ่าผมว่าสิ <coughs> ก็คือให้เบิ่งกันแบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นกันให้เบิ่งกันแบบนี้ก็คือนะครับนี่นี่ ให้ใช้ตัวนี้เนี่ยศูนย์บวกห้านะครับศูนย์บวกห้า เท่ากับห้า เอาห้าไปบวกหนึ่งเท่ากับหก เอาหกไปบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบได้เลขศูนย์ นะมันเป็นเลขวิ่งคือกันนะครับได้เลขศูนย์ มันออกห้าสามศูนย์ นะ ห้าสามศูนย์ พี่น้องอย่างงเด้อ ก็คือนี่นะครับสิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็ร้อยข้อหนึ่งนะมันบวกกันหลายตัวแน่นะครับ เนี่ยศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าเอาห้าไปบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบได้เลขศูนย์เนาะ มันออกห้าสามศูนย์นะครับ เบิ่งงวดต่อไปก็คือสิบบนก็คือเลขสามนะครับสามบวกศูนย์เท่ากับสาม เอาสามบวกหกเป็นเก้า เอาเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม นะครับได้เลขสามก็คือห้า สี่ สาม สามนี่มาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สามมาตำแหน่งหลักหน่วยเนาะ งวดต่อไปห้าบวกสาม เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเอาเก้าไปบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสองได้เลขสอง มันออก เจ็ดแปดสองเลขสองก็มาหลักหน่วยนะ งวดต่อไปนะครับแปด บวกสอง เป็นสิบ แปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเจ็ด เป็นสิบสาม สิบสามบวกสิบสี่ เท่ากับสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดมันออกสี่เจ็ดแปดมันวิ่งไปที่หลักสิบกระซางมันนะครับมันวิ่งไปที่หลักสิบกระซางมันเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียว งวดต่อไปนะครับเจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า ห้าไปบวกเก้าเท่ากับ เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้า เท่ากับสามสิบได้เลขศูนย์ นะได้เลขศูนย์ก็คือเป็นวิ่งอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นวิ่งอีกหนึ่งสูตร ศูนย์นะ เป็นแต่ละสูตรนะครับ แต่ละสูตรละสูตร อ่า แต่จุด สูตรนี้ค่อนข้างสิชัวร์นะคิดว่านะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนี่บ่น่าหลุดยังไงก็ยังไงก็น่าจะติดนะครับเนี่ยหนึ่งสองสาม อ่าส่วนมากจะมาสิบหน่วยนะส่วนมากมันสิมาสิบหน่วย แต่ตัวนี้ ก็มาแค่หน่วยกับสิบแต่ตัวนี้มันมีมันไปหลักร้อยบ้างนะครับตามที่พี่น้องเห็นนี่ <coughs> นี่งวดแรกนะครับ ได้เก้ามันออกเก้าศูนย์สามเห็นไหมเก้าไปที่หลักร้อย ได้สองออกสองเจ็ดสองกะไปที่ร้อยกับหน่วยนะกะ ที่วงเอาหลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้จะไปหลักร้อยนะครับ เก้าบวกสามจุดสอง สองมาที่หลักหน่วยอ่ะ อ่างวดนี้ศูนย์บวกหกได้หกออกหกศูนย์ห้าเห็นไหมหกไปหลักร้อยนะครับ <coughs> เพราะว่าสูตรนี้มันจะมีไปหลักร้อยมั่งนะครับ หกนี่มันไปหลักร้อยเพราะว่าออกหกศูนย์ห้าได้สามมาหลักสิบ ได้ห้า มาหลักสิบ อ่าได้เจ็ด ได้เจ็ดออกเจ็ดแปดสองมันไปหลักร้อยนะครับไปหลักร้อย อ่าน้องวันเมื่อกี้ <coughs> ได้เก้ามันวิ่งลงล่างเพราะนั่นแปดนี้ หรือว่าแปดจะไปหลักร้อยบ่ อันนี้ผมจับคร่าวๆนะจับเล่นๆนะครับ แปดหนึ่งศูนย์ แปดสองศูนย์ แปดสามศูนย์ นะครับแปดหนึ่งศูนย์แปดสองศูนย์แปดสามศูนย์ อืม หรือว่าพี่น้องถ้าพี่น้องสิจับเป็นเลขสองตัวอีกมันกะ อ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ นะ แล้วก็ ชุดที่ว่าจะนั่นแน่กะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะ แล้วก็หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ นะครับถ้าจับเป็นเลขสองตัว อันนี้คร่าวๆนะครับเป็นสองตัวบน เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกนะครับว่ามันจะมีสูตรใดออกมาเด่นๆแน่บ่นะเป็นสองตัวบนให้พี่น้องไปพิจารณา ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ